สวัสดีครับคุณไก่ครับ
สวัสดีครับอาจารย์สุชัยอาจารย์นพพรและท่านผู้ชมฟังทางบ้านครับ
ครับเป็นไงครับกระบะประสานงากันเนี่ยแถวเดชอุดมนะฮะ หนักเลยนะครับ
ครับผมเมื่อวานนี้นะครับ เกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนกันนะครับ ที่ถนนสถนละมะนะครับเขตบ้านป่าหวาย
ครับ
ตำบลป่าโมงอำเภอเดชอุดมนะครับเมื่อวานเวลาประมาณ 15:50 น.ครับ
ครับ
แล้วก็ได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตติดคาใน
โอ้ย
ซากรถนะครับ1 รายนะครับแล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ2รายนะครับ
ฮะ
ข้อมูลจากศูนย์รับแจ้งเหตุนะครับหลัง
ครับ
รับแจ้งทราบว่า ในที่เกิดเหตุมีคราบน้ำมันรั่วนะครับจึงได้ประสานเครื่องตัดถ่างจากมูลนิธิสว่างบูชาธรรมนะครับและดับเพลิงจากเทศบาลพิบูลมังสาหารออก ปฏิบัติการณจุดเกิดเหตุนะครับ
ครับ
ในที่เกิดเหตุพบรถยนต์2คันครับ เป็นรถกระบะโตโยต้าวีโก้ทั้ง2คันนะครับ
อืม
คันแรกเป็นโตโยต้า วีโก้ทะเบียนกไก่มม้า4079อุบล นะครับทราบว่าคนขับชื่อนายสุบรรณ์ ศรีงามอายุ52ปีครับ เป็นราษฎรตำบลหนองสโนอำเภอบุญทลิกนะครับเป็นคนขับ นะครับแล้วก็มีภรรยานะครับชื่อนางจิตรดาศรีงามนะครับอายุ46ปี นั่งข้างเป็นผู้โดยสาร
อืม
ข้างคนขับนะครับ
ครับ
ทั้งสองได้รับบาดเจ็บครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับอีกคันหนึ่งนะครับเป็นรถกระบะโตโยต้าวีโก้นะครับทะเบียน บใบไม้วแหวน9707อุบลนะครับคันนี้มีนางพิสมัยมาจันทร์นะครับอายุ58ปี อยู่บ้านเลขที่ 17/2 ถนนเทศบาล 6 ตำบลวารินนะครับอำเภอวารินเป็น คุณครูอยู่โรงเรียนบ้านป่าโมงนะครับ อาจารย์คนนี้เสียชีวิตติดอยู่ใน้ซากรถนะครับ
โอ ครับ เรื่องเป็นยังไงครับผม
ครับแล้ว จากการสอบถามพนักงานสอบสวนนะครับ
ฮะ
สภ.เดชอุดมนะครับทราบในเบื้องต้นนะครับ
ฮะ
ว่า ทางฝ่ายคุณสุบรรณเนี่ย
ฮะ
ได้ขับรถมุ่งหน้าจากอำเภอ วารินจะไปทางอำเภอเดชอุดมนะครับ
ครับ
ส่วนของอาจารย์พิสมัยนี่ขับจาก โรงเรียนมุ่งหน้าเข้าอำเภอวารินเพื่อกลับบ้านนะครับ
ก็คือสวนกัน
พอถึงจุดใช่ครับพอถึงจุดเกิดเหตุเป็นถนนสี่เลนนะครับอาจารย์ดูครับ
ครับ ฮะฮะ
ทราบในเบื้องต้นว่าทางคุณสุบรรณนะครับทราบว่าเป็นอาจารย์เหมือนกันเป็นคุณครูโรงเรียนบ้านโนนจิกนะครับ
ครับ นนจิกฮะ
อาการวูบนะครับ
วูบเหรอฮะ
รถเสียหลักใช่ครับ ทำให้รถเสียหลักข้ามเลนไปชนของรถอาจารย์พิสมัยนะครับ
โอ้ยตาย
จากสภาพเนี่ยน่าจะชนแรงมากนะครับอาจารย์ดู
ครับผม
ผมตอนแรกผมยังไม่รู้ว่ารถของอาจารย์พิสมัยนี่เป็นรถอะไร
โอ้ย
แทบจะดูไม่ออกว่าเป็นปิกอัพหรือรถเก๋งอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ วูบนี่หมายความว่าหลับในหรือว่าอะไรฮะ
ประมาณว่าน่าจะหลับครับคงไม่ได้เมาอะไรประมาณนั้นครับแต่อันนี้คือในเบื้องต้นนะครับส่วน
อื ม ครับครับ
รายละเอียดการสอบก็คงจะต้องเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนในการสอบสวนอีกทีแต่ข้อมูลเบื้องต้นเป็นอย่างนี้นะครับว่า
อืม
น่าจะเกิดจากการวูบนะครับ
โอ้โฮน่ากลัว แล้วอาจารย์พิสมัยก็คือขับรถของตัวเองมาดีๆนะฮะ
ครับใช่ครับ
ขับมาดีๆไม่ได้มีอะไรเลยขับมาเฉยๆเนี่ยขับมาดีๆนี่อยู่ๆก็มาชนตายเลย
ใช่ครับ
โอ้โฮ
ครับลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะจริงๆนะเข้าไปดูในเฟซท่าน
อืม
เป็น สูญเสียบุคลากรที่สำคัญนะครับของ
ครับ
ในวงการศึกษาไปอีกท่านหนึ่งนะครับ
ครับผมครับ
ก็คงจะฝากในเรื่องถ้าสมมติว่าเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องของหลับในหรือง่วงจริงๆนะครับ
ครับ
ก็คงจะฝากไว้ว่าถ้าเกิดง่วงนอนนะครับหรือวูบหรือเมาอะไรเงี้ย
อืม
หาที่ที่ปลอดภัยจอดพักซะก่อนล้างหน้าล้างตาเช่นปั๊มน้ำมันนะครับ
ครับ ครับ
หรืองีบสักครู่ค่อยไปต่อนะครับเพราะว่าอุบัติเหตุก็พริบตาเดียวครับ
ครับ
หรือแม้แต่สุขภาพไม่ดีนะฮะ
ครับ
บางคนเป็นโรคลมชักหรือเป็นอะไรก็ห้ามขับรถเลยนะก็มีหลายครั้งที่ขับแล้วก็ไปชนคนในฝูงชน
ทานยาใช่ ทานยา
อืม ครับผม
อืม
พวกที่มีผลทำให้ง่วงนะครับ
ครับ
อืม
ที่ก็ต้องดูนิดนึงว่าประมาณการว่าเราจะขับไหวไหมถ้าไม่ไหวหรือมีโรคประจำตัวก็อาจจะหาทางหนึ่งให้คนอื่นขับไหมหรือ
ครับ
หยุดพักเป็นระยะอย่างเงี้ยครับก็น่าจะลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ
ครับ
ตอนที่ผมไปเชียงใหม่นี่คือผมจอ
เรื่องของเวรกรรมนะครับ
จอดนอนเลย
ดนอนข้างทางเลยคือศาลา
คุณนพพรง่วงเลยจอดนอนเลย
จอดนอนข้างทางแล้วให้ลูกนั่งเฝ้า
ต้องดูนิดนึงนะว่าปลอดภัยไหมครับอาจารย์
ฮะ
<chuckles> กลางวันนะครับ กลางวันครับ
จอดนอนก็ต้องดูที่ปลอดภัยด้วยนะ
จอดลง จอดนอนก็อยู่ที่ศาลาใกล้หมู่บ้านนะครับ
ครับ
แล้วก็ให้ลูกชายนั่งเฝ้าครับผม
ถ้าไม่ใกล้ระวังเจอโจรนะครับ
ครับ
แต่ถ้าสมมติจอดในที่มืดนะครับก็อาจจะอันตรายรถ
เออ
ครับผม
ชนท้าย
ฮะ
ตรงที่ที่ปลอดภัยมีผู้คนมีไฟส่องสว่างที่ชัดเจน
ขอบคุณ
ครับ
นะครับมีพื้น
ครับ
พอ นะครับ
อืม
ครับผม
ขอบคุณครับคุณไก่ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ